Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ และก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะ ช่องเกกะนิวส์นะคะ วันนี้เกกะก็อ่าอ่าจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ตัวแทนของคนบนเรือนะคะ ได้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่ ดี เอส ไอ นะคะ กระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็ตอนแรกนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนทุกสำนักข่าวก็ต่างเฝ้ารอว่าโอ้โหน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ น่าจะเป็นเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญมากเกี่ยวกับคดีเรื่องความเป็นความตายอะไรหรือเปล่านะคะ แต่อ่ะนึกว่าจะเป็นเรื่องซูเปอร์ วี ไอ พี แต่อ่าที่ไหนได้นะคะ ก็กลายมาเป็นเรื่องของเศษผ้าขี้ริ้วนะคะ เศษผ้าขี้ริ้วนะคะ ก็คิดว่า ดี เอส ไอ นะคะกระทรวงยุติธรรมนั้นนะอ่าทำเรื่องอะไรที่ไร้สาระแบบนี้เป็นอยู่เพียงคนเดียวนะคะ ก็นึกว่า ดี เอส ไอ กระทรวงยุติธรรมจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่เพียงผู้เดียว แต่ก็ยังมีคนอื่นนะคะ มามาสนับสนุนนะคะ แล้วก็เพื่อให้ความสำคัญนะคะ สนับสนุน ดี เอส ไอ และก็กระทรวงยุติธรรมอีกแรงหนึ่งค่ะ ลงมาอ่าอ่ามายื่นเรื่องนะคะ เพื่อที่จะร้องเรียนนะคะ ร้องเรียนอะไรนะคะ ร้องเรียนอ่าเรื่องเรื่องที่หาว่ามีการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จนะคะ เขาหาว่ามีการสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จนะคะ แล้วใครล่ะคะที่สร้างหลักฐานอันเป็นเท็จ เรื่องของผ้าขี้ริ้วนะคะ เขาอ่ายื่นเรื่องต่อ ดี เอส ไอ นะคะ เขาอยากทำก็ทำไปนะคะ อยากจัดก็จัดไปแล้วกัน ก็เพราะว่าอ่าก็ก็ทั้ง ดี เอส ไอ กระทรวงยุติธรรมทั้งตัวแทนของคนบนเรือคนบนเรือทั้งหลาย ก็ในเมื่อเห็นว่าผ้าขี้ริ้วผืนนี้มีความสำคัญยิ่งยวดนะคะ เหนือยิ่งสิ่งอื่นใดก็จะทำอะไรก็ทำไปจัดการไปอย่าลืมนะ เอาผู้ร้ายข้ามน้ำข้ามฟ้า ข้ามโลกมารับโทษทัณฑ์ให้ได้นะคะ อย่าให้เสียชื่อคนบนเรือผู้ยิ่งใหญ่ อย่าให้เสียชื่อ ดี เอส ไอ กระทรวงยุติธรรมผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายในด้านความยุติธรรมที่จะคืนความยุติธรรมให้กับทุกคนและก็ทุกองค์กรนะคะ ก็อย่าให้เสียชื่อนะคะ เรามาดูซิว่าจดหมายร้องเรียนที่ <laughs> ที่คนบนเรือนั่นนะเอาเอาอ่าอ่ามายื่นเรื่องร้องเรียนอ่ะเขาเขาอ่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ มามาดูกันนะคะอ่ะขยายไม่ได้อีกโอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนว่าคนบนเรือนั่นน่ะเขามายื่นเรื่องอะไรนะคะเขามายื่นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอกสารที่เขานำมายื่นร้องเรียนมีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ เรื่องนะคะเรื่องเรื่อง ขอให้ดำเนินคดีกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลหรือขบวนการสร้างหลักฐานสร้างพยานหลักฐานเท็จและร้องเรียน เท็จเอ๊ะมีคำว่าร้องเรียนเท็จด้วยหมายถึงใครนะที่ เขาบอกว่าไปร้องเรียนเท็จ จะใช่คนของเราหรือเปล่า กรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือนิดาหรือแตงโมพัชรวีรพงศ์นะคะ จนทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายเสียหายตรงไหนเนี่ยพวกคุณทำกันเองไม่ใช่เหรอกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครไปยุ่งกับคุณเลยนะคะและทำให้ประชาชนสับสนเข้าใจผิดต่อกระบวนการยุติธรรมใครสับสนใครเข้าใจผิดเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยเขาสนใจเรื่องคดีความต่างหากไม่ได้สนใจกับเรื่องของกระทรวง ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมอะไรนั่นเลยนะคะเรียนนะคะเรียนนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะผ่านนะคะผ่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ จากกรณีที่กระทรวงยุติธรรมโดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วย พันตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลนะคะผู้อำนวยการสถาบันนิติเวช นิติวิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีวยวุฒิรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์พันตำรวจโทพเยาทองเสนรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจโทวรนันท์ศรีล้ำโฆษก กรมสอบสวนคดีพิเศษและนายอังสุเกตวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ทำไมเยอะจังเลย ทำไมร้องเรียนเยอะจังเลยผู้อำนวยการสำนักงานสหวิทยาการคดีพิเศษได้ร่วมได้ร่วมกันแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบ สิบหรือสิบเอ็ดนะ ตัวเล็กมากอ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านผิด เดือนกรกฎาคมปีนี้นะคะกรณีผลการตรวจพิสูจน์หลักพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาหรือนิดาหรือแตงโมพัชรวีรพงศ์ตามที่คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาได้ส่งพยานหลักฐานให้ตรวจสอบผลการตรวจสอบปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นคราบเลือดมนุษย์จริงแต่เป็นคราบเลือดที่ทางการแพทย์เรียกว่า
ฝัง
ยูเรเทียนอินเดียนนะคะ
นะครับนะมาอย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่า และไม่ใช่เลือดของผู้หญิงนะคะและที่สำคัญไม่ใช่เลือดของแตงโมรวมถึงผ้าดังกล่าวไม่ใช่ผ้าผืนเดียวกับที่ปรากฏกับแตงโมเพราะมีร่องรอยการขาดส่วนร่องรอยการขาดจากการกรีดนั้นไม่มีนะคะและเส้นผมที่พบในหีบห่อก็เป็นเส้นผมผู้ชายนะคะมีลักษณะเดียวกับคราบเลือดนะคะ ส่วนคราบดินที่นำมาเปรียบเทียบไม่ใช่ดินทรายที่ตรงกับที่เกิดเหตุในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นที่ยุติแล้วว่าพยานหลักฐานที่ตรวจสอบดังกล่าวเป็นพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ตามความที่ท่านทราบแล้วนั้นกรณีดังกล่าวถือว่าผู้ที่สร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จและนำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จมายื่นเรื่องต่อท่าน ใครนำมายื่นเรื่อง พวกคุณทำกันเองไม่ใช่หรือพวกคุณจะไปตรวจให้ความสนใจนั้นทำไมไม่มีใครไปยื่นเรื่องถ้าถ้าจะอ่าเหน็บแนมมาทางนี้แซะมาทางนี้ทางนี้ปฏิเสธเปล่าๆอยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ค่าไม่ความสนใจกับผ้าคีริ้วผืนนั้นตั้งแต่แรกแล้วนะคะ พวกคุณเอาไปตรวจสอบกันเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเลยนะคะ เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบนั้นได้รับความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างมากพวกคุณทำเองเสียหายไม่เสียหายพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่หรือคะเนื่องจากกรณีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรดาหรือนิดาหรือแตงโมได้มีประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจมาโดยตลอดถ้าถ้าบอกว่าให้มีประชาชนให้ความสนใจมาโดยตลอด ถ้ามันเป็นคดีสำคัญขนาดนั้นทำไม ดี เอส ไอ ไม่รับเข้าเป็นคดีพิเศษล่ะคะ ในเมื่อ มันเข้า ทุกข้อทุกกรณีไม่ใช่หรือ อาจทำให้ประชาชนทั่วไปสับสนและเกิดและเข้าใจผิดต่อกระบวนการยุติธรรมและทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินเพื่อดำเนินการตรวจสอบโดยไม่จำเป็นพวกคุณไปตรวจสอบเองไม่มีใครร้องเรียนไม่มีใครร้องขออ่า ถ้าจะอ้างอิงว่าพี่อัดไปร้องนะคะถ้าจะถ้าจะแซะมาทางนี้นะคะทางนี้ไม่เคยร้องขอประกาศเปล่าๆอยู่แล้วว่าเขาไม่เคยให้ค่า ผ้าผืนนั้นนะคะผ้าของมิจฉาชีพข้ามโลกข้ามแผ่นดินนั่นน่ะ คุณอัจฉริยะไม่เคยให้ค่าและไม่เคยให้ความสนใจพวกคุณเอาไปตรวจสอบกันเองทำไมเสียงบประมาณแผ่นดินมันก็คุณตัดสินเองพวกไม่มีใครไป ไปร้องขอให้คุณทำไม่ใช่หรือ แล้วพอคุณทำเสร็จพวกคุณก็มาตั้งโต๊ะแถลงซะใหญ่โตมันสำคัญตรงไหนมันแค่ผ้าเศษผ้าขี้ริ้วคุณให้ความสำคัญขนาดนั้นเลยหรือทำไมสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการตรวจเรือตรวจหาคราบเลือดบนเรือตรวจหาเรือตรวจรายละเอียดของเรืออีกครั้ง ทำไมพวกคุณไม่ไปทำ เรื่องสำคัญใหญ่โตที่มันเกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงและน่าจะมีความสำคัญ มากที่สุดทำไมไม่ไปจัดการไปยุ่งอะไรกับผ้าขี้ริ้วกับคนที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีเครดิต ดังนั้นจึงขอให้ท่านตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีบุคคลใดที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จและหรือร้องเรียนเรื่องเท็จนะหรือร้องเรียนเรื่องเท็จ คุณว่าใครร้องเรียนเรื่องเท็จ คุณมีคุณมี คำว่าหรือร้องเรียนเรื่องเท็จแสดงว่าคุณมุ่งประเด็นไปที่ใครแน่ๆและหรือให้การเท็จในกรณีดังกล่าว และให้ท่านมีข้อสั่งการให้หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของท่านดำเนินคดีต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลหรือกระบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จและร้องเรียนเรื่องเท็จ ทั้งหมด ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องจนถึงที่สุดต่อไปเพื่อไม่ให้ไปสร้างความสับสนต่อประชาชนอีกต่อไปใครไปสร้างความสับสนต่อประชาชนพวกคุณทำกันเองเออเอง อ่ะทำเองเออเองตอบเองแล้วก็มีปัญหาก็จะมาโยนความผิดให้คนอื่นอย่างนั้นหรือซึ่งบุคคลและหรือกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้พยายาม แสดงตน ให้ประชาชนเข้าใจว่าตนเองเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแต่เพียงผู้เดียวนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะรู้นะหมายถึงใครอันถือว่าเป็นพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างนี้ใครไปสร้างความเสียหายให้กระบวนการยุติธรรมไม่ทราบ ใครไปสร้างความเสียหายพวกคุณทำกันเองเอออหอมกทำเอง สรุปกันเองแถลงกันเองแล้วจะมาโยนความผิดให้กับใครหรือใครร้องเรียนเท็จถ้าคุณถ้าคุณบอกว่าอ่า น่าจะหมายถึงพี่อัดที่ว่าร้องเรียนร้องร้อง ร้องเท็จร้องเรียนเท็จต่อ ดี เอส ไอ ถ้าคุณหมายถึงพี่อัด ถ้าคุณบอกว่าพี่อัด ร้องเท็จนะคะร้องเรียนเท็จ ไม่มีความจริง ถ้าคุณว่าพี่อัดร้องเรียนเท็จแสดงว่าคุณรู้ความจริงคืออะไรใช่หรือไม่ คุณรู้ความจริงคืออะไรคุณถึงรู้ว่าคุณอัจฉริยะร้องเรียนเรื่องอันเป็นเท็จ ถ้าคุณไม่มีความจริงมาขัดมา มาแย้ง คุณจะกล่าวหาว่าคุณอัจฉริยะฟ้องร้องเท็จได้เยี่ยงไร เมื่อคุณยังไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไร แล้วคุณจะ มาสรุปว่าคุณอัจฉริยะร้องเท็จได้เยี่ยงไร การที่คุณร้องการที่คุณบอกว่าคุณอัจฉริยะ ร้องเรียนเท็จ แสดงว่าคุณมีความจริงอยู่ในมือคุณมีความจริงอยู่ในหัวใจคุณรู้ความจริงมาโดยตลอดคุณถึงกล่าวหาว่าคุณอัจฉริยะร้องเรียนเท็จ เพราะฉะนั้นคุณเผยออกมาเปิดออกมาเลยเผยออกมาเลยให้มันจบๆกันไปเลยว่าความจริงมันคืออะไรเรื่องมันจะได้จบ ถ้าคุณไม่กล้าเปิดเผยถ้าคุณไม่บอกว่าความจริงคืออะไรถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไรคุณจะมากล่าวหาคนอื่นว่าร้องเรียนเท็จ คุณนั่นแหละจะโดนข้อหาร้องเรียนเท็จเองซะเองนะคะเพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีๆนะคิดดูให้ดีๆนะ คนที่บอกคุณบอกว่าแสดง ชอบแสดงตัวว่าเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม แล้วเขาพดุงความยุติธรรมจริงหรือเปล่าล่ะ ที่ผ่านมาเขาพดุงกี่ กี่ความยุติธรรมแล้ว เขาทำหน้าที่ยิ่งกว่า DSI หน่วยงานราชการหน่วยงานไหน ที่ช่วยพดุงความยุติธรรมได้ด้วยกับเทพหน้าดำเป่าบุญจิน in Thailand คนนี้ มีไหม มีไหมคะ คิดดูดีๆนะ ผ้าขี้ริ้วปลิวไกลนักจากต่างชาติ แสนประหลาดขนาดยิ่งสิ่งไหนๆทำให้คนสับสนร้อนรนใจ อยู่ไม่ได้กลายเป็นทาสชาติอาบัง จะสนใจอะไรใดนักหนา เพิ่มคุณค่ามหาศาล ปานของขลัง ใครๆก็สนใจไม่เว้นวาง เก่งจริงนะอาบัง สร้างประเด็นได้อะ เก่งจังเลยนะอาบัง อ่าเรื่องนี้ว่าไง จะไปจับอาบังมาหรือเปล่าอาบัง อาบังเตรียมตัวไว้นะ เขาจะไปจับข้ามโลกแล้วนะ อย่าหัวเราะเหมือนคราวนั้นอีกล่ะ รู้ไหมคราวนี้เขาเอาจริงนะอาบังอาบัง โหสร้างประเด็นได้ข้ามโลกทำให้คนวุ่นวายกันไปหมดสุดยอด สุดยอดเก่งจริงๆ โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ